เสียงล้อรถยนต์คันหรูหยุดลงหน้าบ้านไม้สองชั้นที่เงียบสงบในย่านชานเมือง ถึงแล้วนะหนูแป้งบ้านแม่ผม การเอ่ยเบาๆพลางหันมามองภรรยาที่นั่งนิ่งข้างๆสีหน้าเธอทั้งตื่นเต้นและหวั่นใจปนกัน ข้างการแป้งจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ หญิงสาวตอบเสียงสั่นมือเธอกำชายกระโปรงแน่น นี่คือวันแรกที่เธอกำลังจะได้พบแม่ผัวที่ขึ้นชื่อว่าเข้มงวดที่สุด ในละแวกนี้คุณนายมณีหญิงวัยหกสิบต้นๆที่ทั้งหมู่บ้านรู้ดีว่าไม่มีลูกสะใภ้คนไหนผ่านมือท่านได้ง่ายๆประตูไม้เปิดออกเสียงเรียบเย็นดังขึ้น มากันแล้วเหรือเข้าบ้านสิ คุณนายมณียืนอยู่ตรงหน้าประตูในชุดผ้าไหมเรียบเนียบดวงตาคมกริบกวาดมองหญิงสาว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าก่อนจะพูดเสียงเบาแต่เย็นชา นี่หรือมีที่การบอกว่าแต่งมาโดยไม่ให้แม่รู้ แป้งยกมือไหว้ทันทีสวัสดีค่ะคุณแม่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงสายตาที่เฉยชาและเสียงถอนหายใจยาว สมัยนี้เด็กผู้หญิงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกันแล้วหรือไง คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจ การรีบพูดแก้แม่ครับแป้งเขาเป็นคนดีนะครับแม่ลองรู้จักก่อน พอเธอเสียงแม่ดังขึ้นคนดีหน้าแม่ดูออกตั้งแต่แรกเห็น เธอปลายตามองแป้งอีกครั้งก่อนหันหลังเดินเข้าบ้านไปช้าๆทิ้งความเงียบที่อึดอัดไว้กลางลาน แป้งยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า เธอไม่รู้เลยว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่ครั้งนี้จะต้องเจอกับบททดสอบที่ยากกว่าทุกอย่าง ในชีวิตรุ่งเช้าวันถัดมาแป้งตื่นตั้งแต่ตีห้า เสียงไก่ขันแว่วจากหลังบ้านกลิ่นน้ำควันไม้จากเตาถ่านลอยอ่อนๆในอากาศ เธอเปิดหม้อแกงบนเตามือสั่นน้อยๆเพราะยังไม่คุ้นกับครัวไทยที่ดูเรียบแต่เต็มไปด้วยกฎของเจ้าของบ้าน จะทำกับข้าวเองเหรอ เสียงนั้นดังขึ้นจากประตูหลังบ้านคุณนายมณีในชุดผ้าไหมสีครีมยืนกอดอกสีหน้าไม่เปลี่ยน ข้าคุณแม่แป้งเห็นในตู้เย็นมีหมูก็เลยคิดว่าจะทำต้มจืดเต้าหู้หมูสับข้าคุณแม่จะทานไหมคะ ไม่ต้องเสียงตอบสั้นแม่ไม่กินของเหลือจากคนอื่น แป้งนิ่งไป เธอพยายามกลืนก้อนสะอื้นลงคอก่อนจะตอบเบาๆว่าแป้งแค่อยากทำให้คุณแม่ลองชิมค่ะ ไม่ต้องพยายามเอาใจแม่แม่ไม่ใช่คนที่หลงคำพูดสวยๆหรืออาหารดีๆของใครง่ายๆคุณนายมณีพูดจบก็เดินขึ้นเรือนทิ้งไว้เพียงเสียงฝีเท้าเยือกเย็น ในครัวเหลือเพียงเธอกับไอร้อนจากหม้อแกง มือเล็กๆคนน้ำซุปต่อทั้งที่น้ำตาไหลเงียบ เธอรู้การเป็นเมียที่แม่ผัวไม่ปลื้มมันเจ็บกว่าที่คิดไว้มากนัก บ่ายวันนั้น การกลับจากทำงานเห็นภรรยากำลังยกจานอาหารขึ้นโต๊ะเขารีบเดินเข้ามาหา นี่เธอทำกับข้าวเองเหรอ ข้าแต่คุณแม่ไม่ทาน เขามองหน้าเธอเห็นรอยแดงใต้ตาก็รู้ทันทีว่าเธอร้องไห้มา ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่ก็ใจอ่อนเองแป้งทำดีแล้ว เธอยิ้มฝืนแค่ได้ยินคุณพูดแบบนี้แป้งก็พอแล้วค่ะ ทั้งสองนั่งกินข้าวกันเงียบๆใต้เรือน แต่ในมุมระเบียงชั้นบนมีสายตาของใครบางคนกำลังมองอยู่แววตานั้นทั้งเย็นชาและปวดร้าวในเวลาเดียวกัน คุณนายมณีพูดกับตัวเองเบาๆเด็กคนนั้นหน้าคล้ายใครบางคนเหลือเกินคืนนั้นฝนตกพรำทั้งคืนเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะช้าๆแป้งนั่งพับผ้าอยู่ในห้องเล็กท้ายบ้านไฟในห้องสลัวจนเธอมองเห็นเพียงเงาตัวเองสะท้อนในกระจก เธอถอนหายใจเบาๆแค่ได้อยู่ด้วยกันแป้งก็ไม่อยากมีเรื่องกับคุณแม่เลย เสียงฝนกลบทุกอย่างแต่กลับไม่อาจกลบความรู้สึกโดดเดี่ยวในใจของหญิงสาวได้เลย ด้านบนเรือนใหญ่ คุณนายมณีนั่งมองรูปเก่าในกรอบไม้ ภาพหญิงสาวคนหนึ่งยิ้มหวานในชุดนักศึกษาใบหน้านั้น ช่างเหมือนแป้งราวกับพี่น้อง ดวงตาของคุณนายมณีแดงก่ำน้ำตาไหลช้าๆเพราะหน้าเธอทำให้แม่ลืมอดีตไม่ได้เลย เสียงประตูดังเบาๆการเปิดเข้ามา แม่ครับยังไม่นอนอีกเหรอครับ แม่แค่คิดอะไรนิดหน่อยเธอตอบเรียบๆพลางเก็บรูปลงลิ้นชัก เรื่องแป้งเหรอครับ การถามตรงน้ำเสียงจริงใจ คุณนายมณีเงียบไปครู่ก่อนพูดช้าๆลูกผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนคนที่เคยทำร้ายครอบครัวเราเหมือนมากจนแม่ไม่อยากมอง แม่หมายถึง แม่ของแป้งน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นผู้หญิงที่แย่งพ่อของเธอไปจากแม่เมื่อยี่สิบปีก่อน การนิ่งงันดวงตาสั่นระริก แม่แน่ใจเหรอครับว่าใช่แม่ของแป้งจริงๆแม่ไม่มีวันลืมหน้าแบบนั้นได้หรอก คุณนายมณีพูดเสียงสั่นก่อนจะหันหน้าหนี ขณะเดียวกันในห้องเล็ก แป้งนอนไม่หลับเธอเงี่ยหูฟังเสียงฝนพลางกอดหมอนแน่น ในใจเธอไม่รู้เลยว่า คนที่เธอเรียกว่าคุณแม่กำลังเกลียดเธอ เพราะบาปจากอดีตที่เธอไม่ได้ก่อ หลายวันผ่านไปบรรยากาศในบ้านยังคงเงียบ แป้งทำหน้าที่ลูกสะใภ้อย่างเงียบๆไม่ว่าคุณนายมณีจะพูดแรงแค่ไหนเธอก็ยิ้มและตอบด้วยความเคารพ วันนั้นเพื่อนเก่าของคุณนายมณีชื่อป้าสายใจแวะมาหา เสียงพูดคุยดังลอดมาถึงห้องครัวที่แป้งกำลังล้างจาน โทมณีเอ้ยฉันไม่คิดเลยนะว่าจะได้มาเจอลูกของหนูรัตอีกคนหนึ่งหนูรัตจากไปหลายปีแล้วสงสารเด็กมัน เสียงจานในมือแป้งหล่นแตกน้ำตาไหลทันที คุณป้ารู้จักแม่ของแป้งเหรอคะ คุณนายมณีชะงักหันมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างตกใจ เธอพูดว่าอะไรนะ แป้งสะอื้นตอบแม่ของแป้งชื่อรัฐข้าแต่แม่ไม่เคยแย่งใครแม่เลี้ยงแป้งคนเดียวตั้งแต่เด็กไม่เคยพูดร้ายถึงใครเลย ป้าสายใจรีบพูดเสริม ใช่แล้วมณีตอนนั้นมันเข้าใจผิดกันใหญ่แท้จริงพ่อของเธอเป็นฝ่ายไปหาหนูรัตเองหนูรัตยังพยายามตัดขาดด้วยซ้ำบรรยากาศเงียบงัน คุณนายมณีมือสั่นน้ำตาเริ่มเอ่อ นี่แม่เข้าใจผิดมาตลอดเหรอ แป้งยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ถ้าคุณแม่ไม่สบายใจที่มีแป้งอยู่แป้งจะไปเองค่ะแต่อยากให้คุณแม่รู้ว่าแป้งไม่เคยโกรธเลยแป้งแค่รักคนที่การรักและอยากให้คุณแม่รักแป้งสักนิด คุณนายมณีมองหญิงสาวตรงหน้าใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความจริงใจไม่ต่างจากหญิงที่เธอเคยรักและเสียไปเมื่อหลายปีก่อน เธอเดินเข้าไปช้าๆมือเหี่ยวย่นยกขึ้นลูบผมของแป้งเบาๆแม่ขอโทษนะลูกแม่ตาบอดเพราะความแค้นจนไม่เห็นหัวใจของคนดีๆอย่างเธอ เสียงสะอื้นดังทั่วบ้าน การยืนมองภาพนั้นน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หลายเดือนต่อมา บ้านหลังเดิมอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง คุณนายมณีมักจะชวนแป้งทำกับข้าวตอนเช้า เสียงหัวเราะของทั้งสองคนดังกลบความขมขื่นในอดีต ในสวนหลังบ้านคุณนายมณีเอ่ยเบาๆตอนแรกแม่ไม่ปลื้มแต่ตอนนี้แม่รักลูกสะใภ้คนนี้ที่สุดในโลกเลย แป้งยิ้มทั้งน้ำตาขอบคุณค่ะคุณแม่แป้งก็รักคุณแม่เหมือนกันค่ะ